ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Kawasaki ในการเตรียมแผนยกเลิกสายการผลิตมอเตอร์ไซค์รวมทั้งหมด 5 รุ่น ที่ประเทศญี่ปุ่น ประกอบไปด้วย Ninja H2 Carbon Z1000 ZX-6R Versys X 250 Z125 Pro สืบเนื่องจากว่าญี่ปุ่นมีการประกาศบังคับใช้มาตรฐานมลพิษไอเสียใหม่ เทียบเท่ากับยูโร 5 ของยุโรป โดยจะเริ่มต้นบังคับใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เป็นต้นไป ดังนั้นรถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นจะมีการประกาศยกเลิกการผลิต ที่ผ่านมา Honda เป็นค่ายแรกครับที่ได้ประกาศอย่างชัดเจนแล้ว ยกเลิกทั้งหมด 6 รุ่นด้วยกัน ส่วน Kawasaki นั้น ขณะนี้ยังแมชชีนของญี่ปุ่นได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ว่าจะมีการยกเลิกรวมทั้งหมด 5 รุ่น ซึ่งยังเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลล่วงหน้า แท้จริงแล้วอาจจะมีเพียงบางรุ่นหรือมากกว่านี้ก็ได้ เหมือนอย่างเช่น CBR 600 RR ความจริงแล้วยังแมชชีนก็มีการวิเคราะห์ว่าน่าจะยกเลิกการผลิตไปในช่วงเดือนตุลาคมนี้ แต่สุดท้าย CBR 600 RR ยังคงอยู่ครับ ดังนั้น 5 รุ่นที่ได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ ก็คือ Ninja H2 Carbon Z1000 ZX-6R Versys X 250 รวมถึง Z125 Pro นั้น ก็อาจจะมีบางรุ่นที่ยังคงผลิตต่อไปก็ได้ ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง จากทาง Kawasaki Motor ของญี่ปุ่นครับสำหรับ Ninja H2 Carbon นั้น มันคือมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 998 ซีซี ติดตั้ง supercharger ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง 231 แรงม้าที่ 11,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 14.4 กิโลกรัมเมตรที่ 11,000 รอบต่อนาที ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮามาตั้งแต่เวอร์ชันแรกของ Ninja H2 ที่เปิดตัวไปในช่วงปี 2015 แต่ว่ามาถึงวันนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปวาระสุดท้ายของ Ninja H2 Carbon อาจจะเกิดขึ้นสิ้นสุดที่เดือนตุลาคมนี้ครับสำหรับ Z1000 Sport Naked เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,000 ซีซี ก็เช่นเดียวกัน มีแนวโน้มสูงมากครับว่ามันจะถูกยกเลิกการผลิตไปในเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนสุดท้าย ในส่วนของ Versys X 250 นั้น มันมีฐานผลิตจากเมืองไทยของเรา บ้านเรามีขาย Versys X 300 ก็ยังไม่แน่ใจครับว่า ถ้าญี่ปุ่นบอกว่าเลิกผลิตแล้ว เมืองไทยจะยังคงผลิตต่อไปหรือไม่ เช่นเดียวกับ Z125 Pro ที่ผลิตจากเมืองไทยส่งกลับไปขายญี่ปุ่น ถ้าญี่ปุ่นบอกว่านะครับเลิกผลิตเลิกจำหน่าย ก็ไม่แน่ใจครับว่า Z125 Pro ในเมืองไทย หรือที่มีส่งขายไปยังอเมริกาจะยังคงผลิตต่อไปหรือเปล่า สำหรับ ZX-6R นั้นเปิดตัวในเมืองไทยวันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2561 มาถึงวันนี้ก็ 3 ปีครึ่ง ต้องบอกว่ามันได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น เปิดตัวด้วยราคา 439,000 บาท 3 เดือนต่อมาปรับราคาขึ้นเป็น 459,000 บาท ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ 464,000 บาท มันให้พลังแรงม้าสูงสุด 130 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 70.8 นิวตันเมตรที่ 11,000 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุด 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 16,000 รอบต่อนาที โดยเครื่องยนต์ชุดนี้ผ่านมาตรฐานของยูโร 4 และมีแนวโน้มว่า Kawasaki นั้นอาจจะไม่พัฒนาต่อ การที่ญี่ปุ่นจะมีการประกาศบังคับใช้อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับยูโร 5 ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2565 เป็นต้นไปนั้น จะเป็นวาระสุดท้ายของ ZX-6R หรือไม่ เราจะมาเกาะติดกระแสข่าวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ